บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 26 เดือนกุมภาพันธ์ในหัวข้อเรื่อง ความสุขยินดีของการให้ และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม กิจการบทที่ 9ข้อ 36 ถึง 43 นะครับ พระธรรมกิจการบทที่ 9 ข้อ 36 ถึง 43 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ในเมืองยัฟฟามีหญิงคนหนึ่งเป็นศิษย์ชื่อทาบิธา ตามภาษากรีกว่าโดรคัสแปลว่าเนื้อสมัน หญิงคนนี้เคยกระทำการอันเป็นคุณประโยชน์และให้ทานมามากแล้ว ระหว่างนั้นหญิงคนนี้ก็ป่วยจนถึงแก่ความตาย เขาจึงอาบน้ำศพวางไว้ในห้องชั้นบน เมืองลิดดาอยู่ใกล้กับเมืองยัฟฟา พวกสาวกได้ยินว่าเปโตรอยู่ที่นั่น จึงใช้คนสองคนไปเชิญชวนว่า เชิญมาหาโดยเร็ว ฝ่ายเปโตรจึงลุกขึ้นไปกับเขา เมื่อถึงแล้วเขาพาท่านขึ้นไปในห้องชั้นบน และบรรดาหญิงม่ายได้ยืนอยู่กับท่านพากันร้องไห้และชี้ให้ท่านดูเสื้อผ้าต่างๆซึ่งโดรคัสทำเมื่อยังมีชีวิตอยู่ ฝ่ายเปโตรให้คนทั้งปวงออกไปข้างนอก และได้คุกเข่าลงอธิษฐาน แล้วหันมายังศพนั้นกล่าวว่า ทาบิธาเอ๋ยจงลุกขึ้น ทาบิธาก็ลืมตาเมื่อเห็นเปโตรจึงลุกขึ้นนั่ง ฝ่ายเปโตรยื่นมือออกพยุงเธอขึ้น จึงเรียกวิสุทธิชนทั้งหลายกับพวกแม่ม่ายเข้ามา แล้วมอบหญิงที่เป็นขึ้นนั้นให้กับเขาทั้งหลาย เหตุการณ์นั้นลือไปตลอดทั่วเมืองยัฟฟาคนเป็นอันมากพากันมาเชื่อถือองค์พระผู้เป็นเจ้าฝ่ายเปโตรอาศัยอยู่ในเมืองยัฟฟาหลายวัน อยู่กับคนหนึ่งชื่อ ซีโมนเป็นช่างฟอกหนัง คุณผู้ฟังครับวลีประกอบคุณงามความดีนั้นปรากฏในพระธรรมกิจการบทที่10ข้อ38ด้วย ขณะเมื่อเปโตรเทศนาสั่งสอนในบ้านของโครเนลิอัส โดยได้สรุปพันธกิจของพระเยซูว่าพระเจ้าได้ทรงเจิมพระองค์ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยฤทธานุภาพอย่างไร และพระเยซูเสด็จไปกระทำคุณประโยชน์และรักษาบรรดาคนซึ่งถูกมารเบียดเบียนเพราะว่าพระเจ้าทรงสถิตกับพระองค์ ทาบิธาสาวกของพระคริสต์ได้ทำตามแบบอย่างของพระองค์ในการช่วยเหลือคนที่ขัดสน โดยทำเสื้อผ้าต่างๆอันเป็นการแสดงถึงความห่วงใยของเธอที่จับต้องได้ เช่นเดียวกับเปโตรได้ปฏิบัติตามพระคริสต์ ในการทำความดีโดยการใช้ของประทานของอัครทูต และยากที่จะปฏิเสธความคล้ายคลึงระหว่างพระธรรมกิจการบทที่9ข้อ39ถึง42กับพระธรรมมาระโกบทที่5ข้อ37ถึง43นะครับที่ซึ่งเปโตรเป็นหนึ่งในคนที่ได้เข้าไปในบ้านของไยรัสขณะที่พระเยซูทรงให้บุตรสาวของไยรัสฟื้นจากความตาย หลังจากที่พระคริสต์เสด็จกลับสู่สวรรค์แล้วการดีที่พระองค์ทรงกระทำยังคงดำเนินต่อไปผ่านผู้ที่เชื่อในพระองค์ คุณผู้ฟังครับหญิงคนหนึ่งตั้งหน้าตั้งตาถักเสื้อกันหนาวขณะอยู่บนเครื่องบิน5ชั่วโมง ในขณะที่ถักไหมพรมเข้าออกแต่ละห่วง เธอสังเกตว่ามีทารกวัย5เดือน มองดูการเคลื่อนไหวของเธออย่างสนอกสนใจ เธอจึงเกิดความคิดว่าแทนที่จะถักเสื้อกันหนาวที่กำลังทำอยู่ให้เสร็จเธอน่าจะถักหมวกให้กับผู้ชมตัวน้อยของเธอ นะครับ เธอต้องทำหมวกให้เสร็จภายในเวลาที่เหลือของเที่ยวบิน คือเพียง1ชั่วโมงเท่านั้นนะครับเมื่อหญิงคนนี้นำหมวกใบเล็กไปให้แม่ของเด็กน้อยทางครอบครัวรับไว้ด้วยความยินดีขณะที่ผู้โดยสารคนอื่นๆพากันยิ้มและก็ปรบมือ คุณผู้ฟังครับ ของขวัญที่สร้างความประหลาดใจมักจะทำให้ผู้รับรู้สึกยินดี ไม่ว่าจะเป็นของขวัญที่เราต้องการจริงๆ หรือเพียงแค่อยากได้ของขวัญเหล่านี้อาจเป็นสิ่งที่ผู้ให้สำแดงความเมตตาของพระคริสต์กับเรา คุณผู้ฟังครับในคริสตจักรยุคแรก ทาบิธาเป็นที่รู้จักในเรื่องการบริจาคเสื้อผ้าและกระทำการอันเป็นคุณประโยชน์ และให้ทานมามากแล้วเมื่อเธอเสียชีวิตลง ผู้ที่ได้รับบริจาคพากันชี้ให้ดูเสื้อผ้าต่างๆซึ่งเธอได้ทำ พวกเขาเป็นพยานถึงความเมตตาและการที่เธอได้สัมผัสชีวิตของพวกเขา คุณผู้ฟังครับในเหตุการณ์พลิกผันอันแสนอัศจรรย์นี้เปโตรซึ่งประกอบด้วยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ได้ทำให้ทาบิธากลับมามีชีวิตอีกครั้ง สิ่งที่ท่านทำนำความยินดีมาสู่ผู้คนที่รักเธอ และนำคนเป็นอันมากมาเชื่อในพระคริสต์ และเช่นเดียวกันคุณผู้ฟังครับการสำแดงความเมตตาของเราอาจเป็นคำพยานที่น่าจดจำที่สุด ที่เราได้ทำเมื่อพระเจ้าทรงจัดเตรียม เพราะฉะนั้น ให้เราได้แบ่งปันของขวัญที่สร้างความประหลาดใจแก่ผู้อื่นในวันนี้ คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดแล้วก็ใคร่ครวญดูว่า ของขวัญอะไรที่คุณสามารถแบ่งปันกับผู้อื่นได้บ้าง และ การได้รับของขวัญแห่งความเมตตา มีความหมายต่อคุณอย่างไรบ้าง และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าผู้ทรงสถิตในสวรรค์พระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดเตือนข้าพระองค์ ให้มีใจเมตตาต่อผู้อื่น โดยการแบ่งปันของขวัญ และ ทรัพย์สิ่งของที่ข้าพระองค์มีให้กับคนที่ขัดสน อธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสอบถามผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้ครับพบกันใหม่กับรายการในครั้งต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
ในวันที่โลกเปลี่ยนแปลงในวันที่โลกบอบช้ำ มีใครจะทำอะไรมีใครจะก้าวออกไป คนนับล้านต้องเจอความโหดร้ายมีคนแทบจะตายไม่มีหวัง เราจะต้องเป็นเกลือเป็นแสงสว่างให้ทุกคน ไม่ใช่แค่รักด้วยใจแต่จงทำมันออกไป ไม่ว่าจะให้สิ่งใดไม่หวังได้คืนกลับมา สิ่งเล็กน้อยที่ทำด้วยความรักมันมีค่ มากมายให้คนเห็น ให้ความรักสว่างชัดเจนในตัวของเรา เพราะรักคือการกระทำไม่ใช่แค่คำหวานหวานเพราะพระเจ้าได้ทรงประทานพระเยซูมาให้เราเมื่อเรามีวันดีๆมีชีวิตใหม่เราจะใช้มันไปอย่างไร เพราะว่ารักคือการกระทำที่เราได้เคยรับมาจงอย่ามัวชักช้าที่จะแบ่งปันให้ไปให้ความรักนำทางทุกๆหัวใจได้มองเห็น พระเจ้าในชีวิตเรา ไม่ใช่แค่รักด้วยใจแต่จงทำมันออกไป ไม่ว่าจะให้สิ่งใดไม่หวังได้คืนกลับมา สิ่งเล็กน้อยที่ทำด้วยความรักมันมีค่ามากมายให้คนเห็น ให้ความรักสว่างชัดเจนในตัวของเรา เพราะว่ารักคือการกระทำไม่ใช่แค่คำหวานหวานเพราะพระเจ้าได้ทรงประทานพระเยซูมาให้เราเมื่อเรามีวันดีๆมีชีวิตใหม่เราจะใช้มันไปอย่างไร เพราะว่ารักคือการกระทำที่เราได้เคยรับมาจงอย่ามัวชักช้าที่จะแบ่งปันให้ไปให้ความรักนำทางทุกๆหัวใจได้มองเห็น พระเจ้าในชีวิตเรา เพราะรักคือการกระทำไม่ใช่แค่คำหวานหวานเพราะพระเจ้าได้ทรงประทานพระเยซูมาให้เราเมื่อเรามีวันดีๆมีชีวิตใหม่เราจะใช้มันไป อย่างไร ทุกๆหัวใจ ได้มองเห็น พระเจ้าในชีวิตเรา โอ้ Oh.